สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียรงวดวันที่ สิบหก กันยายน สิบเลขขายดีงวดวันที่ สิบหก กันยายน เก้าห้า สองแปด เก้าเก้า หกห้า แปดห้า แปดเก้า สองห้า แปดเจ็ด หนึ่งสอง เก้าหก เลขมงคลวันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่เก้า เก้าหนึ่งสาม เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์หนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ ห้าห้าเก้า หนึ่งสามแปดเก้า ห้าเก้า เจ็ดศูนย์ สองหก แปดแปด ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หนึ่งสองหก สี่แปดเก้า หนึ่งสามหนึ่ง สี่ห้าเก้า เลขมงคลรัชกาลที่สิบ สองแปด หกแปด หนึ่งศูนย์ เจ็ดสองแปด เจ็ดหกแปด สี่เก้าห้า เก้าศูนย์สี่ วันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่หนึ่งครบรอบ สองร้อยสิบเอ็ด ปี สองหนึ่งหนึ่ง เจ็ดสาม สองศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง เลขมงคลพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สี่เจ็ดห้า แปดแปดเจ็ด หนึ่งสอง หลวงปู่เดือนชัย สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ สองสอง หกหก เจ็ดเจ็ด หนึ่งสาม ทะเบียนรถพี่นาง ศูนย์สามหนึ่ง สามหนึ่งสอง ศูนย์สามหนึ่งสอง เลขแม่น้ำหนึ่ง สี่หนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามสี่ ไอ้ไข่ให้โชค หกห้าหกเจ็ด เพชรกล้าเด็กชายนำโชค หกหกเจ็ด หนึ่งสอง หกสาม สองเก้า ทะเบียนรถนายก ห้าเก้าเก้าห้า บ้านไผ่เมืองพล หนึ่งสามหนึ่งสี่สองสามสองสี่ห้าสามห้าสี่หกสามหกสี่ เลขคำชะโนด เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองสองสี่ แม่นมากขั้นเทพให้เด่นสอง ชุดสองตัวสองศูนย์สองสามสองห้าสองเจ็ดสองแปด ตังกวยให้เด่นบนหก ชุดสองตัวบนห้าหกหกแปดเจ็ดหก ล่างให้เด่นศูนย์ชุดสองตัวล่างศูนย์เก้าศูนย์สี่แปดศูนย์ เลขตามหนึ่งสามสองแปดห้าเก้า หกห้าแปดห้าแปดเก้าเก้าหก เขาบอกว่าให้เด่นบนหนึ่งกับสี่ ล่างให้เด่นห้ากับหก อาจารย์กอ ชุดสามตัวหนึ่งสี่สามหกสองสี่หกหนึ่งห้า ชุดสองตัวหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สามหนึ่งสี่สาม สี่หกห้าหนึ่งหกหนึ่งหกสองหกห้า ระวังเบิ้ลสองสองสามสามสี่สี่ลาบลอย ให้ชุดสองตัวบนสี่ห้าเจ็ดห้า สี่สองสี่สามสี่สี่ เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสอง ชุดสามตัวห้าสี่สอง ห้าเจ็ดสอง ล่าง สองศูนย์สี่ศูนย์สองหนึ่งสองเจ็ดสองห้า สี่ห้าสี่เจ็ดสี่หนึ่งม้าสีหมอกให้เด่นบนสี่กับเจ็ด ชุดสองตัวสี่ศูนย์สี่แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปด ล่างให้เด่นหนึ่งกับสอง ชุดสองตัวหนึ่งสี่หนึ่งแปดสองสี่สองแปดในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขชุดสองตัว แปดเก้าเข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่างเก้าแปด นำแม่จำเนียรมาเทียบชนกับแม่ธรรมเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันสามสำนักอยู่ห้าชุดก็คือเก้าห้า สองห้าสองแปดหนึ่งสองแปดเก้า ชนกันสองสำนักระหว่างแม่จำเนียรกับโอเคลอตเตอรี่ เก้าหก ไม่ชนกับสำนักใดเลยเก้าเก้าแปดเจ็ด หกห้าแปดห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ